นี่เป็นโปรเจกต์ในบาหลีนะครับ ที่พยายามที่จะ รักษาพันธุ์เต่าทะเลเนาะเจ้าตัวนี้ชื่อบัดดี้ เป็น hawksbill เนาะ คือเขาพยายามปล่อยแล้วแต่มันก็กลับมาอีกก็เลยต้องเลี้ยงดูไว้ที่นี่เนาะ นี่ฮะสวัสดี เมื่อกี้เขาบอกว่าจับได้เนาะ ชื่อ บอกว่า สวยมากนี่เป็น เจ้าแบบ ค่อนข้างจะ น้ำหนักแค่ประมาณ 80 โลแหละ เต็มที่เนาะ แล้วก็เราจะเห็นว่า hawksbill เนาะจะมีลายสวยๆ ลายกระแบบนี้เนาะแล้วก็ ข้างๆตัวเขาอะตรงเนี้ยมันจะเป็นแหลมๆแหลมๆเนาะ แล้วถ้าเป็นตัวผู้อะจะหางยาว ฮัลโหลบัดดี้ เดี๋ยวเราไปดู เจ้าตัวเล็กกันเนาะที่บัดดี้ตัวเล็กๆเนาะเขาก็จะหน้าตาแบบนี้นะนี่ประมาณ 2 เดือนแล้วแหละ พร้อมที่จะปล่อยแล้ว ก็จะเห็นว่าเขามีสี ดำแล้วก็ข้างล่างสีขาวเนาะพอยิ่งโตขึ้นสีมันจะเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ก็เป็นการแบบพรางตัวจาก predator เนาะ นี่คือ hawksbill นะครับ นี่ถ้าเกิดเราข้ามมาสระนี้เนาะ นี่เราจะมาเจอ green turtle green turtle เป็น เต่าทะเลที่ตัวใหญ่ที่สุดเลยเนาะหนักถึง 300 กิโลเลยเนี่ย เจนี่ยังตัวเล็กอยู่เนาะจะเห็นว่า กระดองเขาไม่ค่อยเหมือนใคร Olive Ridley เนาะ อันนี้ตัวเล็กเป็นพันธุ์ตัวเล็กสุดละ นี่ก็ประมาณเดือนกว่าๆเนาะ ว่ายกันเต็มไปหมดเลยเนาะนี่คือ incubator เนาะที่ฟักไข่เนาะเขาก็จะคนท้องถิ่นก็ไป เจอปุ๊บก็จะ report ที่นี่แล้วก็เก็บออกมา ปัญหาตอนนี้ก็คือ ถ้าอุณหภูมิมันเย็นเนาะก็จะเป็นตัวผู้ แล้วถ้าเกิดอุณหภูมิมันร้อนจะเป็นตัวเมีย นี้เขาต้องการตัวผู้มากกว่าตัวเมียเนาะเพราะว่าตอนนี้โลกมันร้อนขึ้นเรื่อยๆเขาเลยใช้เครื่องแบบนี้เพื่อคุณควบคุมอุณหภูมิประมาณ 27 องศาจะได้ตัวผู้เนาะเพราะว่าตัวเมียเนี่ยจะผสมพันธุ์กับตัวผู้หลายตัว เพื่อให้มันมีแบบ gene pool ที่มันหลากหลายนี่แหละ เขาเลยทำอะไรแบบนี้เนาะเพราะถ้าปล่อยไปตามธรรมชาติมันจะมีตัวเมียเต็มไปหมดเลยนะ